อ่ะก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับชุดคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงชุด หลักสิบให้กับเพื่อนๆไปได้ชมกันก็คือ ชนกันทั้งสามสูตรก็คือเลขสี่ตัวรองชนสองสูตรนั้นก็คือเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดแล้วก็เลขหนึ่งแต่ว่ามันไม่ติดในกับชุดที่ว่า ไอ้ ที่เขาเดินดียังไม่หลุดก็คือชุดนี้ ดังนั้นแล้วก็คือเด่นที่สี่ลองไปที่สาม เจ็ด แปดอ่ะ ก็คือตามนี้มาคลิปนี้เราจะพามาดูชุดหลักหน่วยที่เข้าทั้งสามสูตรของเรากันว่าจะเป็นตัวไหนเรามาดูกันนะครับว่า จะได้เด่นตัวไหนก็คือ ไอ้ มันจะมีอยู่ทั้งสามสูตรนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันเพราะว่า ชุดแนวทางตัวเลขของเราจะได้ตัวไหนนั้นก่อนที่จะไปดูนั้นเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทางก็อาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไป ใช้แล้วก็ตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกหากันเพราะว่าเราเองก็ไม่การันตีได้นะครับว่าตัวเลขที่เราคำนวณมาอาจจะต้องออก ทุกๆงวดเสมอไปดังนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีนึง มามาดูชุดหลักหน่วยทั้งสามสูตรกันที่เข้าในงวดที่แล้วว่าจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวเราเขียนนี้ไว้ก่อนก็คือหลักหน่วยเนาะ งวดนี้เดี๋ยวเราจะเอา มาลงเฉพาะตัวที่ว่าตัวเด่นแล้วก็ตัวรองเท่านั้นนะเพื่อนๆแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีเพื่อนๆอ่ะมาดูกันสำหรับ สูตรแรกของเราก็สถิติก็ถือว่า เดินเข้ามาดีนะเพื่อนๆก็คือชุดนี้ ก็คืองวดที่ผ่านมาก็หลักหน่วยก็มาเข้าอยู่ที่เลขเจ็ดอยู่ก็คือเข้ากับชุดนี้ ดังนั้นแล้วงวดนี้ก็จะได้อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวเลขมีถึงหกตัวก็คือหลักการตามคำนวณนั้นเพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะคำนวณล่วงหน้าไปแล้วนะเพื่อนๆก็คือหลักแสนของเรานั้นก็คือเลขหกก็คือหลักแสน แล้วก็ หลักหน่วยคอสองคูณคูณสอง หลักหน่วยคอสองนั้นก็คือเลขศูนย์ ก็คือศูนย์บวกศูนย์แล้วก็หลักร้อยคอสี่หลักร้อยคอคอสี่ก็คือเลขหกก็เอาเลขหกมาใส่แล้วก็ลบ ลบหนึ่งคงที่นั่นเพื่อนก็คือลบหนึ่งคงที่ดังนั้นแล้วก็คือหกบวกหกเท่ากับสิบสอง สองลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับหนึ่งดังนั้นแล้วก็ เดินแต้มไปก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็คือสูตรแรก สูตรแรกก็คือจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเดี๋ยวเรามาเขียนลงในนี้ก่อนนะเพื่อน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็คือชุดแรกของเราได้ตามนี้ มาดูชุดที่สองของเรากันก็คือชุดนี้ สถิติก็เดินเข้ามาแล้วก็มาหลุดงวดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเพิ่ม มันก็เข้าอยู่แต่ละเราไม่เอาก็คือให้มันหลุดไปก็คือเราจะใช้ตำแหน่งของตัวเลข ที่หกตัวนี้นะเพื่อนๆเป็นหลักก็มาดูกันว่าจะได้ตัวไหนนั้นก็คือ ไอชุดหลักสิบบนของเรานั้น สิบบนก็คือเลขแปดนะเพื่อน สิบบนก็คือชุดนี้ก็คือเลขแปดมาบวกกับ หน่วยล่าง หน่วยล่างนั้นก็คือเลขหก ก็คือบวกหกแล้วก็หน่วยคอสามหน่วยคอสามก็คือเลขศูนย์แล้วก็มาลบด้วยหนึ่งก็คือแปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่ลบหนึ่งถ้าได้เท่ากับสามก็เดินแต้มไปก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นเพื่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาดู สูตรที่สามกันที่เข้าในงวดที่แล้วก็คือชุดนี้ ก็ เดินเข้ามาดีเหมือนกันชุดนี้ก็คือ เป็นตัวเลขแค่ห้าตัวนั่นเพื่อน ก็คือมันจะเดินไปทีละสามแต้มก็คือสี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ก็คือจะได้ตามนี้ตัวเลขก็จะมีอยู่แค่ห้าตัวดังนั้นแล้ววิธีการคำนวณนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากนะเพื่อนก็คือหลักแสนก็คือเลขหกก็นำเลขหกมาใส่หลักหมื่นก็คือเลขหก ก็คือเอาหกมาใส่แล้วก็หลักสิบคอสอง หลักสิบคอสองก็คือมันออกไปที่เจ็ดหกศูนย์ก็คือเลขหกก็ หก สามสิบแปด ก็คือแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ก็จะได้แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์มามาเขียนลงในนี้ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ก็ตัวเลขอยู่ห้าตัว เพื่อนๆก็จะเห็นตัวชนกันอยู่แค่ตัวเดียวนะเพื่อนก็คือ เลขสี่ ก็คือเด่นไปที่เลขสี่ ตัวรองนั้นก็คือ เลขหนึ่ง ก็หนึ่ง เลขสองไม่มีค่าทิ้ง เลขสาม สองตัวก็คือ เลขสาม แล้วก็เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด ไม่แน่นะเพื่อนๆเขาอาจจะมาตัวรองก็ได้นะสำหรับชุดนี้เพราะว่าตัวเลขมันยังไงยังไงมันก็เยอะอยู่ดีดังนั้นเดี๋ยวเราจะเขียนลงมานี่เดี๋ยวเราค่อยมาขัดมาคัดกับชุดไอ อีกแบบชุดหนึ่งของเรากันเราลองเขียนลงไว้ก่อน ก็คือ สี่เนาะเพื่อน สี่ แล้วก็หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือชุดนี้ ดังนั้นแล้วตัวที่ชนกันเยอะที่สุดนะเพื่อนๆก็คือ เลขสี่เหมือนเดิม ไม่แน่หรือเปล่าเขาอาจจะมาเบิ้ลหรือเปล่าเพื่อนๆถ้าเกิดว่าสูตรเราไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดนะเพื่อน รับรองตัวชนมาก็คือหลักสิบเราก็ไปเด่นอยู่ที่เลขสี่ แล้วก็หลักหน่วยก็ มาเด่นอยู่ที่ เลขสี่เหมือนกัน หรือเขาจะมาตัวรองอันนี้ก็เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูนะเดี๋ยวเราจะมาค่อยเอาเอาชุดตัวเด่นของเราอะมาจับด้วยแต้มของเราแล้วก็มาคัดดูว่ามันจะได้กี่คู่ชุดนะแต่ไอ ผมคิดว่า น่าจะ พี่น้องดูดูจากแนวทางตัวเลขนะเพื่อนน่าจะเป็นเลขพี่น้อง ไม่พี่น้องก็ เลขตัวแทน ไม่งั้นก็เลขเบิ้ลก็จะมีอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้สถิติเขาก็เดินมาดีเหลือเกินไอ้เลขพี่น้องเลขตัวแทน เลขเบิ้ลยังไม่มานะผมไม่แน่นั่นเพื่อนเขาอาจจะมาเลขเบิ้ลเอายังไงยังไงชุด ไอ้สามตัวของเรานั้น เดี๋ยวเราจะมาจับเป็นชุดสามตัวเดี๋ยวเรามาเค้นไอ้ชุดสองตัวให้มันได้ก่อนชุดสามตัวของเรานั้นก็ งวดที่แล้วก็ข้ามไปอย่างน่าเสียดายนะเพื่อน เกือบจะได้โต๊ดไปแล้วเราข้ามไปแค่ตัวเดียวเองไม่งั้นก็โอ้น่าเสียดายเอายังไงไง ไอ้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะมาจับเป็นคู่ชุดสองตัวจะเป็นคู่ชุดไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะจับเป็นเฉพาะตัวเด่นของเราก็ยังมาติด สี่ สี่ชุดนี้ของเราอยู่นะเพื่อนๆก็คือเป็นเลขเบิ้ลที่เราให้ระวังเลขพวกนี้ไอ้พวกไอ้กลุ่มเหล่านี้เอาไว้เพราะว่าไม่แน่ เพราะว่าเขาเคยมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับให้เป็นชุดสรุปไปเลยนะเพื่อนๆสำหรับชุดไอ้สองตัวบนของเราเพราะว่าตัวเลขก็ไม่น่าจะเกินนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาจับคัดอีกทีหนึ่งเพราะว่าชุดหลักร้อยของเราเดี๋ยวผมดูชุดหลักร้อยก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ ชุดหลักร้อยของเรา ก็เข้าอยู่นะเพื่อนเข้าอยู่ เดี๋ยวผมดูให้ แป๊บนึงนะเพื่อนๆชุดหลักร้อยนั้นก็เข้ามาอยู่ที่ ชุดเดียว เข้าอยู่ชุดเดียวนะเพื่อนก็คือชุดหลักร้อย ก็คือชุดนี้ เราก็ได้คำนวณมาแล้วมันก็จะได้อยู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็คือชุดนี้นะเพื่อนก็คือเป็นชุดหลักร้อยของเราเดี๋ยวเราจะมาตัดมาคัดให้มันเหลือน้อยชุดเนี่ยไอ้สำหรับชุดนี้คืออันนี้มันก็หลักร้อยของเรามันก็เยอะไปยังไงยังไงซะเราก็จะมาคัดให้มันเหลือแค่ ประมาณ สอง ตัว สอง ตัวถึง สาม ตัว แล้วค่อยมาตัดมาคัดด้วยแต้มของเราอีกทีหนึ่งแต้มของเราก็น่าลุ้นนะเพื่อนๆสำหรับแต้ม สาม ตัวของเรางวดนี้ เอายังไงไงเดี๋ยวเราจะมาดูไอ้ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปหน้าจะเป็นชุด แบบสรุปของเราไปสำหรับชุดล่างของเรานะ แล้วก็หลักร้อยของเราเดี๋ยวเราจะมาคัดให้เหลือแค่ สองถึงสาม ตัวเท่านั้นชุดหลักร้อยของเรา เพราะว่าเราจะเอามาเปรียบเทียบมาตัดหาตัวเด่นตัวอะไรสำหรับสูตรที่เข้าก็มีหลายสูตรนะไอ้พวกตัวเด่นของเรา เรายังไม่เอามาดู ยังไม่ได้เอามาทำให้กับเพื่อนๆดู เพราะว่า ก็อย่างที่รู้ๆกัน เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆอยู่ ก็เพิ่งมาได้เริ่มทำก็หลังวันที่ สิบ มา ก็ยังไงยังไงก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆเอาส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ